สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับเป็นก๊อบรถบ้านนะครับ ก่อนจะพามาดูรถนะครับ ผมขอฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเพจนะครับ เพจก๊อบรถบ้านนะครับ ขอฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็น ISUZU DRAGON EYE มังกรทองนะครับ ปี 2001 นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ ตัว XLX นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ราคาอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีสันถือว่าเรียบร้อยนะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะครับ จะสนใจมาดูรถที่เต็นท์ก็ได้นะครับ เต็นท์เราอยู่เส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับ ก่อนถึงแยกนพวงศ์นะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับ เป็นก๊อบรถบ้านนะครับ หรือว่าคนไหนจะสนใจโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ เบอร์ 0873210872 นะครับ ชื่อก๊อฟนะครับผม สีภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในก็เป็นเบาะ ผ้านะครับ หุ้มเบาะหนังมานะครับ คอนโซลนะครับ มีจอมีวิทยุนะครับแอร์เย็นนะครับ ก็พวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็เป็นแผงประตูนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ นี่ก็เป็นเบาะหลังนะครับ คอนโซลก็ถือว่าไม่โทรมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับ เครื่อง 3,000 เทอร์โบนะครับ หน้าตาเดิมนะครับ หมุดสีดำนะครับผม รถสวยเลยนะครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องก็ว่าเพราะนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอกันนะครับ อันนี้ไม่มีไอนะครับผมรับประกันนะครับ รับประกันนะครับ โอเคครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมียางนะครับ ยางปี 2020 นะครับ แม็กขอบ 20 นะครับ ก็ คนไหนสนใจก็ inbox มาทางเพจได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0873210872 นะครับ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ